สวัสดีค่ะ เนียงละออโมติเทยเนียงละออกระมุมสเรน เจจ้ะ อีมือตะโอยดิ The devil devil อ้าว the devil โดนหลอก โอ้โหโดนหลอกโอ้โห หมดเลยพ่อเอ๋ย บุคคลนี้เป็นใครเหรอคะ เป็น คุณเหรอคะ ผู้ชายเป็นผู้ชาย ผู้ชายคนนี้ที่เขาทำคุณใช่ไหม เนี่ยที่เขาทำให้คุณเป็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นปะ นี่ไง มีแต่ความอึดอัดมองมืดแปดด้านคือเนี่ยมีแต่ความ toxic อะไรอย่างนี้นะที่เขาทำสิ่งเหล่านี้พลังเหล่านี้ที่เขาดันมาให้คุณใช่ปะ ที่เขาพยายามดันมาทำร้ายคุณนะ คือทำให้คุณอัตคัดขัดแคลนทำให้คุณยากจนและข้นแค้นนะ พ่นพิษใส่คุณอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าพ่นพิษ เนี่ยหลอกจอมปลอมอะไร อบายมุข ลุ่มหลงคลั่งไคล้อะไรก็แล้วแต่ ทำให้คุณแบบ อยากให้คุณแบบ เจอพลังงานที่แบบเป็นอย่างเงี้ย คือ เป็นพลังงานของความจนอ่ะความขัดสนอัตคัด อะไรก็แล้วแต่ พลังงานไม่ดีอ่ะ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้นั่นเหรอ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดอะไรกับเขามาดูกัน จะย้อนสอนหรือว่ายังไงหรือว่าจะอะไรเกิดขึ้น คุณไม่ยอมไหมคะผม คุณไม่ยอมคือคุณไม่ยอมให้บุคคลเนี้ยเข้ามาในชีวิตของคุณอีกแล้วคุณตัดจบเลย ตัดขาดตัดจบเพราะสิ่งนี้ที่เขาทำใช่ไหม ยังไงซะคือ ถ้า เขากลับมาขอโทษขออภัยถ้ากลับมาขอโทษคุณก็จะให้อภัยเขาอะไรอย่างนี้ใช่ปะ แต่สิ่งที่เขาทำคือ ปัญญาอ่อนวะ <laughs> เด็กๆความคิดไม่มีสมองไร้มันสมอง no brain จะ no brain นี่แหละ ทำอะไรเล่นอะไรเล่นเป็นเด็กๆไปได้ เล่นกับความรู้สึกคนอ่ะ โอ้ กูละงึด สุดท้ายท้ายที่สุดคุณก็ อยากทำอะไรทำไปเลยแต่ว่า คือคุณก็ประมาณบอกว่า ก็คือจะไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น กับข่อยอีกแล้วเด้อสูเนี่ยใช่ไหม คุณตั้งรามไง ใช่ไหมก็คือสิ่งนี้ที่เขาทำใช่ไหมก็คือนับตั้งแต่ตอนนี้ก็คือนับบัดนี้ก็คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้กับคุณอีกแล้วไง ก็คิดว่าเขาจะทำสิ่งนี้กับคุณได้ตลอดทั้งชีวิตไง แต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าคุณไม่กลับไปหาเขาแล้วไงคุณตัดจบไง อะไรทุกอย่างคือตัดบุคคลนี้ไปจากชีวิตเลยอะไรเงี้ยบล็อกเลิกอะไรก็ว่าไปว่ากันตามไปตามเรื่อง ทำไมฉันพูดภาษาไทยแล้วฉันอึดอัดพูดภาษาเขมรสุรินทร์ดีไหมเนี่ย นั่นแหละ ก็ คือคุณไม่ให้โอกาสไปแล้วไงคือ ทำสิ่งนี้เหรอ ต่อไปนี้ก็คือไม่มีแล้วครับผมโอกาสไม่มีครับโอกาสมีไว้ให้แต่คนดีๆคนไม่ดีเหรอครับ ไปเลยครับผมไปเลยไปซะก็ไปโลดเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ LGBTQ ก็ได้ คือคนที่เข้ามาดูอ่ะใช่ปะ เราเข้ามาดูเราใช่ปะคุณอ่ะ แกแล้วเข้ามาดูฉันอ่ะใช่ไหม แต่เป็นพลังงานของ ที่เป็น partner ของคุณอ่ะ นะมันอ่ะไม่รู้ใครผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ LGBTQ อะไรก็ว่าไปนั่นแหละ แต่แกไม่ยอมแล้วไงนี่ไงแกไม่ยอมแล้ว บอก ครั้งนี้ก็คือไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งนี้กับคุณอีกแล้วไง คือมาสิ ฟันแม่งหัวแบะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม Shut your head off อย่างเงี้ยใช่ไหมก็เป็นเทนนิสจะสู้ ฉันก็ทำเป็นเทนนิสก็ได้เนาะอะไรก็แล้วแต่นะที่พูดที่สื่อออกไปก็คือ ถ้ามีอะไรที่ท่าน เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆป้าๆเจเจอะไรก็แล้วแต่ whatever น้องๆหนูๆอะไรก็เห็นอะไรที่มัน ฟังแล้วแบบเอ๊ะมันแปลกๆแฮะอยากจะตำหนิติเตียนหรือมีข้อกังขาอะไรก็ได้ไม่ว่ากันเพราะบางสิ่งอย่างเราก็ อาจจะพูดตะกุกตะกักหรือสื่อไม่หมดเล่าไม่หมดหรือ เห็นไม่หมดรู้ไม่หมด นะ กับบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะเถียงเราหรืออยากจะมีข้อกังขาอะไรก็ หรืออยากจะเล่าบอกกล่าวอะไรเพิ่มเติมก็เขียนได้ในคอมเมนต์นะ นั่นแหละหรือถ้าใครแบบว่า มีพลังงานอะไรที่แบบว่าคุณมีความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณอยู่นะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่หรืออยากให้เราอ่ะเปิดเป็นพลังงานของท่านนะ บอกเราได้แล้วก็จะเปิดให้ เปิดแล้วเราก็จะทำเป็นคลิป YouTube ลงแบบเนี้ย โอเคปะ เปิดได้ไม่มีปัญหาเราทำได้ เอ้ย จะมีใครน้อยใจดีเนี่ยจะให้ค่าครูเนี่ยสัก10-20 บาทอะไรเงี้ยเวลาเราเปิดไพ่อะไรเงี้ยหรือพลังงานตรงกับท่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้นะ แปะลิงก์หมายเลขบัญชี ก็โอนไง5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยเป็นค่าครู หรือว่าไม่ควรวะ อ่ะผู้ใดที่ <laughs> ดูอยู่แนะนำเราหน่อยว่าเอ้ยมันควรไหมหรือว่าไม่ควร ไม่รู้อ่ะ มันควรไหมอ่ะหรือว่า เอาง่ายๆ ถ้า หรือไม่ต้องก็ได้หรือถ้าใครอยาก จะ ดูดวงเขาเรียกว่า support ใช่ป่ะsupport ค่าครูช่วย support ค่าขนมค่านั่นแหละเป็นค่าครู10 20อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ ใช่ป่ะแปะลิงก์ไว้ก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะผิดกฎ YouTube ป่ะวะ ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นค่าครูไงแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็เราก็จะแปะWhatsApp ไว้ให้นะก็299นะจ๊ะค่าครู ค่าดูแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นsupport ค่าครูก็คือแล้วแต่ศรัทธาค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะคะ แล้วแต่จะ2 ล้าน3 ล้านอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ 2 ล้าน แล้วแต่เลยแล้วแต่จะเมตตาค่ะ50 ล้านเลยก็ว่าไป นั่นแหละ พูดจริง พูดจริงนะ5 บาท 10 บาทอะไรก็นั่นแหละถ้าอยากจะ support ค่าครูอะไรเงี้ยนั่นแหละ แต่ก็จะได้อยู่บ้านแล้วแบบทำคลิปอะไรแบบเนี้ยไปนานๆไง เฮ้ยถ้ามันเกิดรายได้ใน Facebook YouTube อะไรเงี้ยมันก็ดีแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดรายได้อะ หรือเพื่อนๆหรือพี่ๆป้าๆ คนใดที่แบบว่าอยู่กรุงเทพนะ ถ้าแบบ ท่าน เมตตานะ ช่วยเหลือหน่อยได้ไหมคะหรือ ท่านให้ไปหาที่บ้านท่านหรือที่ทำงานท่านหรือที่ไหนก็แล้วแต่หนูยินดีค่ะคือท่านช่วยหน่อยได้ไหมคะคือทำยังไงให้มันเกิดรายได้เราต้องทำอะไรบ้าง Facebook เหมือนกันคือเราต้องไปจิ้มอะไรตรงไหนทำยังไงให้มัน ให้แบบมัน ก็แบบประมาณว่า ให้มันเกิดเงินอ่ะให้มันเกิดให้มันได้ตังค์อ่ะทำยังไงอ่ะเราทำไม่เป็นอ่ะ ช่วยหน่อยสิครับผม นะ ยอดดูก็เยอะนะแต่ว่า เฮ้ยทำยังไงมันถึงจะได้ตังค์วะ เราทำไม่เป็นอ่ะ นะก็ประถม6เองอ่ะเอาอะไรอ่ะ ได้แค่นี้ได้แค่นี้ก็บุญแล้ว นะครับผมใครไม่ตา วานขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ นะครับผมก็รายได้ส่วนหนึ่งที่ได้ใช่ปะเราก็จะเอาไปทำบุญด้วยนั่นแหละ นั่นแหละท่านก็มีส่วนร่วมในผลบุญด้วยไง ก็ถือว่าทำบุญร่วมกัน แล้วก็จะเขียนว่าเฮ้ยได้เท่าไหร่วะ ก็จะเจียด เราก็ต้องกินต้องใช้นะเว้ยกับสมมติว่ามันได้ใช่ป่ะ ก็แบ่งไป ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะ อะไรส่วนที่เหลือ เฮ้ยเหลือเท่าไหร่ก็แบ่งไปทำบุญก็เจียดไปทำบุญบ้างอะไรใช่ป่ะ นี่เอาตามความเป็นจริงของบนโลกมนุษย์ใช่ไหม ใครจะได้มาทั้งหมดแล้วจะไปทำบุญทั้งหมดแล้วจะกินอะไรล่ะ ใช่ไหม อันนี้พูดเรื่องจริงพูดความจริง ใครโอ้ยวันนี้ เดือนนี้นะครับอ๋อ ได้20,000นะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำบุญหมดเลยค่ะ 20,000เอาแล้วค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินนะ เอาไหนอ่ะใช่ไหมล่ะก็ต้องจัดสรรปันส่วนใช่ป่ะอันนี้ค่านี้นะ ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าว ค่าเทอมลูกค่ารถ ค่าอินเทอร์เน็ตค่านู่นค่านี่ ค่าเมียหลวงค่าเมียน้อยเมียน้อยที่หนึ่งเมียน้อยที่สองเมียน้อยที่สาม ผัวน้อยที่หนึ่งผัวน้อยที่สองผัวน้อยที่สามอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเหลือเท่าไหร่ มาประมวลผลดูมันเหลือเท่าไหร่เฉลี่ย แล้วก็เก็บไปทำบุญไง บุญนี้ก็สำเร็จบังเกิดแก่ท่านแล้วก็ เป็นบุญบารมีที่เราสร้างแล้วก็ ยกให้กับครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงและบารมีของท่านก็จะได้มาส่งเสริมเราให้มีสติปัญญาญาณ ที่จะเกิดฌานบารมีที่แบบว่าจะองค์ความรู้เราเปิด แล้วก็ต่อยอดไงเป็นการต่อยอดไปใช่ปะ แล้วก็เก็บไว้ เป็นการสะสมแต้มบุญของเราไปทุกภพทุกชาติ บางคนก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าชาตินี้ชาติหน้ามีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ไง ก็แล้วแต่ก็ทำไว้ก็ไม่เสียหลายไงใช่ไหมล่ะ ก็เปรียบเสมือนว่าเราซื้อข้าวสารซื้อน้ำมาไว้ในบ้านมันก็ไม่ไปไหนถ้าสมมติเราตายหาไปใช่ไหม ลูกหลานเหลนๆก็ได้กินก็ได้ใช้ใช่ปะล่ะหมาแมวหมาแมวหมูหมากาไก่เยอะแยะมันก็ เดี๋ยวที่บ้านก็จัดการจัดสรรปันส่วนให้เองใช่ปะล่ะทำเองให้หมาแมวอะไรก็ว่าไปใช่ไหมล่ะ พูดถึงเปรียบเทียบเราไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงไงจะให้ท่านเข้าใจเนาะ นั่นแหละปฐมหกขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่พระเจ้า ทำไปก็ขอขมาขออภัยนะครับทุกท่านทุกนามและ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าและของตัวทุกท่านนะครับของทุกท่านด้วยทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายทุกท่านทุกนามด้วยครับบิดามารดาของทุกท่านทุกนามทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ขอให้ทุกท่าน และตัวของตัวข้าพเจ้าด้วยและพระปางนาคปรกและพระปางทุกประจำวันเกิด ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณตั้งแต่อดีตชาติเดิมทีจนถึงณปัจจุบัน ที่พระเจ้านึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี ขอบุญบารมีนี้จงบังเกิดแก่ทุกท่านนะครับสาธุโอมเพียง รวมกับข้าพเจ้าด้วยโอมเพียง นะครับผมสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขอขมาขออภัยค่ะมีสิ่งใดจะติเตียนอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากดูดวง299ค่ะดูดวงส่วนตัวนะครับผม อย่าลืมนะ ช่วย support ค่าครูแม่หมอด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ค่ะ แล้วก็หมายเลขบัญชีนะคะคนละ2 ล้าน3 ล้านอะไรก็ว่าไปนะ50 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะผม ขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะวันนี้ สื่ออะไรออกไปก็ถ้าไม่เหมาะไม่ควรประการใดก็อย่าลืมบอกกล่าวเด้อจะเด้อใครมีพลังงานอะไรที่อยากให้เราเปิดเป็นพลังงานของท่านก็บอกมานะคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะ เอาพลังงานของท่านมาเปิดให้นะ ครับผมแต่เราจะไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านหรอก แต่ถ้าท่านเห็นท่านก็รู้เองว่าเป็นพลังงานของท่านใช่ปะเป็นชื่อเรื่องของท่านอะไรเงี้ยนะ โอเคนะถ้าอยากให้เรา เปิดก็บอกได้ นะผมนะครับผม นะจ๊ะ <sighs> ไปละวันนี้ไปละหนาวมากเลยอะ หนาวมากหนาวหนาวอย่างนี้นะต้องหาผัวนะสัก10 คนเนาะ น่าจะมีความสุขนะกอด ข้างนี้5 คนข้างนี้5 คนนะน่าจะอบอุ่นเนาะมีผัว10 คนเนี่ยน่าจะอบอุ่นเนาะ <laughs> พูดไปเรื่อย หนูพูดเล่นครับ จ้าไปแล้วได้จริงๆก็ดีนะ นะยังจะเล่นไปแล้วค่ะขอบคุณครับอย่าถือสานะคะสวัสดีค่ะ